นาทีนี้เนี่ย กัมพูชามันวางทุ่นระบุ้ยมึงเงียบหาพระแสงขอหอกอะไรและกัมพูชาเนี่ยมันก็แอบวางอีกแล้วมึงจะเงียบหาพระแสงขอหอกอะไรและกัมพูชามันก็ใช้เด็กใช้คนแก่ใช้พระมาเป็นโล่มนุษย์มึงก็เงียบอีกมึงจะเงียบหาพระแสงขอหอกอะไรขณะเดียวกันเนี่ยกัมพูชาใช้ไม้ทุบตีใช้ยิงหนังสติ๊กเข้ามาใส่เจ้าหน้าที่ไทยโดนหัวกระบาลของเจ้าหน้าที่ไทยมึงเงียบหาพระแสงขอหอกอะไรพลเรือนของประเทศไทยโรงพยาบาลบ้านเรือนไร่นาโดนจรวด BM ของมันเนี่ยไปตั้งประมาณ 800-900 หัวตุยไปประมาณ30ศพอีเรื่องนี้ต้องแถลงเช้าแถลงเย็นแถลงเช้าแถลงเย็นแล้วก็แถลงรีวิวอยู่นั่นมึงจะเงียบหาพระแสงของง้าวอะไรกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแล้วว่าทุกอย่างแล้วจะนั่งเงียบหุบปากอยู่หาพระแสงขอหอกอะไร จะเรื่องนั่งเงียบทำไมเราเปลี่ยนรัฐบาลแล้วกูตกใจนึกว่ารัฐบาลกูเป็นรัฐบาลแพทองธารอยู่นั่นเนี่ยเฮ้ยรัฐบาลเปลี่ยนแล้วเว้ยนายกเปลี่ยนแล้วเว้ยมึงพูดได้แล้วไอ้ควายแล้วรัฐบาลไทยใครเป็นโฆษกวะ รัฐบาลไทยใครเป็นโฆษกรัฐบาลวะจนป่านนี้กูยังไม่รู้เลยโฆษกรัฐบาลชื่ออะไร แล้วนี่มึงนั่งทำหาพระแสงขอหอกอะไรล่ะณเวลานี้มึงต้องแถลงเช้าแถลงเย็นแถลงเช้าแถลงเย็นมึงไม่ใช่ไปนั่งปรับสีปรับแสงอยู่ที่ฮวงจุ้ยประเทศไทยอยู่อย่างนั้น ปรับแต่สีปรับแต่แสงปรับแต่หน้าห้อง ปรับแต่ฮวงจุ้ยปรับแต่สีเว็บไซต์ นาทีนี้เนี่ย กัมพูชามันวางทุ่นระบุ้ยมึงเงียบหาพระแสงขอหอกอะไรและกัมพูชาเนี่ยมันก็แอบวางอีกแล้วมึงจะเงียบหาพระแสงขอหอกอะไรและกัมพูชามันก็ใช้เด็กใช้คนแก่ใช้พระมาเป็นโล่มนุษย์มึงก็เงียบอีกมึงจะเงียบหาพระแสงขอหอกอะไรขณะเดียวกันเนี่ยกัมพูชาใช้ไม้ทุบตีใช้ยิงหนังสติ๊กเข้ามาใส่เจ้าหน้าที่ไทยโดนหัวกระบาลของเจ้าหน้าที่ไทยมึงเงียบหาพระแสงขอหอกอะไรพลเรือนของประเทศไทยโรงพยาบาลบ้านเรือนไร่นาโดนจรวด BM ของมันเนี่ยไปตั้งประมาณ 800-900 หัวตุยไปประมาณ30ศพอีเรื่องนี้ต้องแถลงเช้าแถลงเย็นแถลงเช้าแถลงเย็นแล้วก็แถลงรีวิวอยู่นั่นมึงจะเงียบหาพระแสงของง้าวอะไรกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแล้วว่าทุกอย่างแล้วจะนั่งเงียบหุบปากอยู่หาพระแสงขอหอกอะไร จะเรื่องนั่งเงียบทำไมเราเปลี่ยนรัฐบาลแล้วกูตกใจนึกว่ารัฐบาลกูเป็นรัฐบาลแพทองธารอยู่นั่นเนี่ยเฮ้ยรัฐบาลเปลี่ยนแล้วเว้ยนายกเปลี่ยนแล้วเว้ยมึงพูดได้แล้วไอ้ควาย กัมพูชาแถลงเท็จประณามประเทศไทยในเวทีนานาชาติ มีแค่ท่านทูตผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นมาพูดส่วนคนอื่นเงียบกริบ ที่กระทรวงการต่างประเทศมันก็เงียบเข้าเป่าสาก ที่ทำเนียบรัฐบาลมันก็เงียบอีกมีแต่เสี่ยหนูพูดอยู่มาพูดแต่ละอย่างแม่งพูดไปเข้าหูประชาชนอีกมึงจะเงียบหาพระแสงของหอกอะไรล่ะ มึงก็เล่นเขาสงครามข่าวสารบ้างสิของมันพูดเท็จทุกวันมันก็พูดมันยังอุตส่าห์พูดยังอุตส่าห์พูดไปด่ามันก็ไม่ได้นะ มันจะเท็จมันจะจริงมันก็รักประเทศของมันแต่เรารักประเทศของเรารักหาพระแสงขอหอกอะไรรักของมึงอะรักของมึงมึงรักแบบไม่ทำอะไรเลยอะจนปล่อยให้ประชาชนต้องงุ่นง่านกันหมดแล้วเนี่ย ฮะ นั่งเงียบอะไรกัน ไหนบอกว่าเป็นรัฐบาลเนี่ยจะไม่มีวันหยุดไง เป็นรัฐบาลเนี่ยจะมีปากมีเสียงไงเป็นรัฐบาลเนี่ยจะต้องรักษาอธิปไตยไง อะไรจะเป็นความลับความลวงอะไรล่ะสิ่งที่มันไม่เป็นความลับนี่กูลุกขึ้นมาโต้สิ นี่กูก็ตกใจนึกว่ากูอยู่ในรัฐบาลยุคอีแพทองทุยโอ้ย นี่หนุกตกใจนะเนี่ยนึกว่าอยู่ในรัฐบาลอีแพทองทุย อ้าวตกลงเราเปลี่ยนรัฐบาลตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรออ้าวตกใจนึกว่าอีแพทองทุยเป็นนายกรัฐมนตรี เสียหนูไม่พูดคนที่มีทักษะต้องพูดเสียหนูไม่พูดสีหศักดิ์ต้องพูดสีหศักดิ์ไม่พูดโฆษกกระทรวงการต่างประเทศต้องพูดมึงไม่ใช่พูดเนี่ยกว่าจะพูดออกมาแต่ละคำแต่ยังกระพริบกูจะล่วง มึงต้องพูดวันเว้นวันวันเว้นวันวันทุกวันพูดทุกวันพูดเช้าพูดเย็นพูดเช้าพูดเย็น พูดเช้าพูดเย็นไปสิ สำนักข่าวเขาจะได้มีแหล่งข่าวในการที่จะเอาไปอ้างอิงไม่ใช่ไปเล่นเนี่ยโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆแล้วก็ต้องเอาข่าวลงข่าวนี้ข่าวนี้ข่าวอะไรต่างๆที่ไม่เป็นทางการออกมาอยู่เรื่อยๆอ่ะ ขณะเดียวกันอีกเขมรเนี่ยประเทศไทยต้องรีวิวข่าวเขมรอยู่วันเว้นวันวันเว้นวันวันเว้นวันทุกวันเลยรีวิวข่าวเขมรรายงานแต่ข่าวอีฮุนเซนมันโพสต์นั่นโพสต์นี่อยู่นั่นน่ะแล้วประเทศเราอ่ะนายกรัฐมนตรีเราเนี่ย โฆษกรัฐบาลเรารัฐมนตรีต่างประเทศเราอ่ะ กระทรวงทบวงต่างๆเนี่ยก็จะมีรัฐมนตรีประมาณ35คนนั่งหาพระแสงของหอกอะไรอยู่ล่ะ จัดไปสิ เรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับประเทศชาติหมดเลยเรื่องทุกเรื่องมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาหมดเลยแล้วเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการรักษาดินแดนหมดเลย ก็พูดสิออกมาพูดกันบ้าง มึงไม่ใช่ให้ประชาชนเนี่ยอ้างว้างอยู่อย่างนี้ เวลามีตำแหน่งแห่งหนเนี่ย พูดหน่อยพูดมั่ง มึงไม่ใช่พอไม่มีตำแหน่งนะพูดจังเลยพูดชิบหายตายหา43กูก็จะยกเลิก44กูก็อยากจะยกเลิกพอมึงมีอำนาจวาสนาอีหา43มึงก็ไม่แตะ44ก็ไม่แตะแล้วจะเอาหลังพิงประชาชน จะเอาเป็นใบที่4ในการที่ให้ประชาชนโหวตว่าจะแก้ไม่แก้จะยกเลิกไม่ยกเลิกอีก แบบนี้มันโยนภาระโยนบาปให้กับประชาชนอะไรที่ตัดสินใจด้วยสมองของผู้นำประเทศได้ก็ตัดสินใจไปสิ เอาอีหาขนาดเปิดเสียงหมาหอนอีประเทศกัมพูชาแม่งยังลุกขึ้นมาด่าประเทศไทยบอกว่าเปิดเสียงหมาหอนทำไม ขัดหลักหมุดนี้มนุษยธรรมมนุษยชน ไร้อารยะมันยังด่าเราว่าไร้อารยะเป็นภาษาอังกฤษได้แต่มึงนึกดูกันแล้วกัน และขณะเดียวกันเราเนี่ยหุบปากอยู่นั่นแหละ จัดการบ้างมั่งสิจัดการไปมั่ง จัดการไปซะมั่งจัดการไปซะมั่งนะ ตามนั้นแหละ อย่างไรก็ตามแต่ดร.มัลลิกาจะ นี่ตัวที่ฮอตตะกร้าฮอตขึ้นมาแล้วนะคะตัวตะกร้า ฮอตสุดนะคะจะเป็นตะกร้าโปร1แถม1 369 บาทรักแร้ขาวดร.มัลลิกาค่ะลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเตาดับกลิ่นเหม็นโปร1แถม1ดร.มัลลิกา Underarm Care รักแร้และ underwear ก็ได้จัดไปเลยค่ะดำตรงไหนทาตรงนั้น เหม็นตรงไหนถูตรงนั้นเหงื่อออกตรงไหน ทาซ้ำไปตรงนั้นลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเต่าดับกลิ่นเหม็น Underarm Care Underwear ก็ care ได้จัดไปเลยค่ะ ซื้อ1แถม1ดร.มัลลิกาสักอย่างจัดไปใจใหญ่อยู่แล้ว จัดให้หนักเลยน้องหมายถึงจัดโปรใช่ไหม หมายถึงจัดโปรใช่ไหมนี่ไง1แถม1นะจัดหนักแล้ว จัดหนักค่ะโปร1แถม1รักแร้ขาวกระจ่างใสใครที่มานั่งเฝ้าหน้าจอนะคะ ช้อปปิ้งไปค่ะจัดหนักค่ะจัดหนักจัดโปรค่ะคือซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1รักแร้ขาวกระจ่างใสกล่องข้างในจะเป็นแบบนี้และกลิ่นรักแร้จะเป็นดอกกุหลาบเบาๆหอมดอกกุหลาบเบาๆและเป็นสกินแคร์ที่เป็นตัวที่นะคะทำให้ลดเหงื่อระงับกลิ่นหนังไก่ไม่ขึ้นรักแร้ขาวกระจ่างใสขาวอย่างไรขาวเหมือนรักแร้ดร.มัลลิกาเธอดูนี่ รักแร้ขาวกระจ่างใสขาวอย่างไรขาวอย่างนี้ขาวอย่างนี้ขาวอย่างนี้โอเคนะคะลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเต่าดับกลิ่นเหม็นสบู่แดงสบู่ดำซื้อ1แถม1เหมือนกันค่ะ สบู่แดงซื้อ1แถม1จะมาแถม2อะไรอย่าเจ๊ให้ได้กำไรบ้างเถอะโอ้จะขาดทุนจะขาดทุนในกำไรก็ไม่มีมากแล้วนี่กะว่าจะเอาสบู่ไปขายที่เจนนี่แล้วก็กลัวว่าจะไปโปรไม่ได้เนี่ย ตอนนี้รอคิวเจนนี่อยู่ รอคิวเจนนี่อยู่นี่รอคิวอยู่นี่แล้วพี่นวงโทรไปแล้วนี่ยังกูยังไม่ได้โทรนี่ เห็นว่าคิวมันนานนี่คิวมันเป็นพันคิวนี่แล้วกูจะอยู่คิวที่เท่าไรล่ะนี่กูก็ติดต่ออยู่นี่ติดต่ออยู่นี่ให้ลูกน้องติดต่ออยู่นี่ สบู่แดงแก้ฝ้าค่ะซื้อ1แถม1สบู่ดำแก้สิวค่ะซื้อ1แถม1จัดไปเลยนะคะตะกร้าที่20 21จัดไป จัดไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะจัดไปเลย จัดไปเลยค่ะจัดไปเลยนี้จัดไปเลยค่ะ ส่วนตัวรักแร้ตัวรักแร้นะคะกระจ่างใสนะคะตัวรักแร้ลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเต่าดับกลิ่นเหม็นตัวนี้พรีเมียมนะคะทุกคนไม่ใช่ว่ากระจอกงอกง่อยนะคะเพราะว่าสารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้คุณใช้และจะประทับใจใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ตัวนี้นะคะดับกลิ่นแก่ดับกลิ่นเต่าดับกลิ่นเหม็นดับกลิ่นเหงื่อและลดเหงื่อได้ด้วยและตัวนี้นะคะมันจะเย็นๆรักแร้ยาวจนกระทั่งคุณอาบน้ำคุณก็ยังไม่หายค่ะตัวเย็นๆที่อยู่ตรงรักแร้มันจะเย็นไปทั้งวันทั้งคืนเลย ลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเต่าดับกลิ่นเหม็นและที่สำคัญที่สุดนะคะตัวหนังรักแร้เนี่ยนะคะจะเรียบเนียนตึงนะคะตึงกว่าหูก็หนังรักแร้กูนี่แหละจัดไปเลยค่ะทุกคนซื้อ1แถม1เลยค่ะอยู่ตะกร้าแล้วนะคะ จัดไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะทุกคน จัดไฮจัดไฮไม่เท่าจัดไฮ กลิ่นเต่าก็ดับได้กลิ่นแก่ก็ดับได้ค่ะจริงๆค่ะกลิ่นแก่มันเป็นยังไงกลิ่นแก่คือมันจะเป็นกลิ่นเหม็นเปรี้ยวไงคนมีอายุส่วนใหญ่จะรู้ตัวทุกคนแล้วถ้าเกิดไม่รู้ตัวเนี่ยจะเป็นคนที่หลานไม่ค่อยกอดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากให้หลานกอดเราจะต้องดับกลิ่นแก่ของเราซะก่อนนะคะกลิ่นแก่มันจะเป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ สบู่แดงดีมากค่ะใช้อยู่เข้าแล้วออกไม่ได้เลยสบู่แดงเนี่ยมีความกระจ่างใสไล่ฝ้ากระจุดด่างดำค่ะสบู่แดงเป็นสบู่แก้ฝ้ากระและก็จุดด่างดำแต่ถ้าเกิดเรามีสตังค์เยอะเราจะซื้อไปถูที่อื่นด้วยก็ได้ค่ะสบู่แดงได้ชื่อว่าเป็นสบู่สามารถถูได้ทั้งหน้าและขาหนีบค่ะจัดไปเลยนะคะสบู่แดงดร.มัลลิกาซื้อ1ก้อนแถม1ก้อน ก้อนแรกเอาไปถูหน้าก้อนที่2เอาไปถูขาหนีบค่ะทำไมล่ะคะถ้าตรงไหนคล้ำตรงไหนดำตรงไหนหมองถูตรงนั้นได้หมดกระจ่างใสภายใน7วัน จัดไปเลยนะคะสบู่แดงดร.มัลลิกามันเลิศสแมนแตนแอนแอนมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน รอคิวรอคิว รอคิวจะไปไล่ขายที่น้องเจนนี่ รอคิวอยู่แต่คิวได้อันดับที่ 1,200 คิวอยู่อันดับที่ 1,200 ไม่รู้ว่า คืนนี้ก็ไม่น่าจะทันคืนพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะทัน คืนมะรืนก็ไม่น่าจะทันละคิวเนี้ย คิวไหนดีล่ะ1ตัว 50,000 ใช่ไหมเอาไป1ตัว1ตัว 50,000หรือเอาตัวนี้ดีวะ
ใบคิดแล้วนะ ใบ
เอามาดูซิ เอาตัวไหนดีเลือกไป1ตัวเลย ลองกระแส สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่ไม่ขายสลากค่ะจะมาขายสลากอะไรคะไม่ขายสลากค่ะที่นี่ไม่ขายรูปไม่ขายเลขขายหวยนะคะที่นี่ไม่ขายเลขขายหวยนะคะ ที่นี่ขายสบู่ขาย skincare ขาย cosmetic มีลิปสติกมีอะไรต่างๆทั้งหมดประมาณ30ออเดอร์ ทั้งหมดประมาณ30 item ที่นี่ไม่มีขายเลขขายหวย ไม่มีขายบ้านขายช่อง ไม่มีขายที่ดินที่ดอนไม่มีขายชาติคุณพี่ขาถ้าคุณพี่จะซื้อชาติคุณพี่ไปทางอื่นเลยนะคะแม่แต่ไม่มีตังค์ซื้อนี่ได้ข่าวจะมาลุกเอาอย่างเดียวแต่ไม่มีตังค์ซื้อนี่ได้ข่าว จัดไปเลยค่ะและต่อไปนี้ดร.มัลลิกาจะนะคะ จะใช้ lip tint lip tint ดร.มัลลิกามี3สีนะคะทุกคน3สีจะเป็น lip tint แก้ปากคล้ำปากดำ lip tint ดร.มัลลิกามี3สีดร.มัลลิกาจะทาสีที่เด่นสุดคือสีเบอร์รี่ตัวนี้จะเป็นสี red cherry เวลาทาแล้วจะเป็นประมาณนี้ นี่คือสี red cherry ค่ะทุกคน ทาเบาๆบางๆตัวนี้จะเป็นเซรั่มบำรุงปากแก้ปากคล้ำแก้ปากดำปรับสีตามค่า pH ของปาก ใครก็ตามแต่นะคะปากเหี่ยวปากแห้งปากเป็นขุยสามารถจัดการด้วยลิปเซรั่มของดร.มัลลิกาตัวนี้นี่เรียกว่า ดร.มัลลิกา Mask and Filler Lip ตัวนี้จะเป็นลิปมาร์กปากนะคะจัดไปที่ลิปมาร์กปากมี3สี 1 มันเป็นสีลิ้นกระต่ายนะคะจะออกสีลิ้นกระต่าย 2 จะออกสีชมพูอันนี้ใช้เกือบหมดแล้ว 3 จะออกสีแดง red cherry มีให้เลือก3สีอยู่ในกล่องแบบนี้อ่ะจัดไป มีให้เลือก3สีและอยู่ในกล่องแบบนี้จัดไปมีให้เลือก3สีอยู่ในกล่องแบบนี้สามารถสั่งซื้อที่บ้านเขียวสั่งซื้อที่บ้านส้มและสามารถสั่งซื้อที่บ้าน TikTok ได้ มีคนบอกว่าของดร.มัลลิกาซื้อมาเต็มบ้านเลยเต็มบ้านเธอหรือเต็มบ้านฉัน จัดไปค่ะ และดร.มัลลิกาแนะนำนะคะสำหรับผู้ชายใช้สีนี้ค่ะมันจะออกลิ้นกระต่ายสำหรับผู้หญิงใช้ได้ทั้ง3สีสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ใช้สีนี้จะดีมากตัวนี้จะเป็นลิปบำรุงปากแก้ปากคล้ำแก้ปากดำควักขึ้นมานะคะไม่มีสีแต่มันจะปรับสีตามค่า pH ถ้าเป็นสีลิ้นกระต่ายจะเป็นแบบนี้ขอดูนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน และมันจะติดทนนานประมาณ 8-9 ชั่วโมงเช็ดยังไงก็ไม่ออกนะคะแต่มันไม่ได้มีไว้เพื่อเช็ดออกนะคะแต่ตัวนี้มันเป็นเซรั่มสามารถที่จะสักปากติดไปเลยได้ค่ะและตัวนี้ยิ่งใช้ปากจะยิ่งชมพูขึ้นชมพูขึ้นชมพูขึ้นยิ่งใช้ทุกวันปากจะชมพูเป็นสีละเลือและแก้ปากคล้ำแก้ปากดำเพราะว่ามันมีสารสกัดจากธรรมชาติทั้งปวงตัวนี้จะมีสารสกัดจากต้นลูกซัสหรือว่าต้นอ่อนของข้าวมันจะเป็นตัวฟิลเลอร์ที่บำรุงปากและตัวนี้นะคะมันก็จะมีนะคะตัว jojoba oil วิตามิน E วิตามิน C และตัวนี้นะคะจะมีนะคะสารสกัดสีจากต้นเลือดมังกรเป็นธรรมชาติอีกและนอกจากนั้นยังมีสารสกัดนะคะที่จะมาจากมันเบอรี่มาจากมะเขือเทศอะไรต่างๆรวมอยู่ในนี้แล้ว